ไวจัง
หมอจะไม่ใช่ยังไม่เสร็จ
หมอทำอะไร
หมอให้รอจะเอาไปเอ็กซเรย์
โอ้
กลัวว่าจะเป็นกระดูกทับเส้น
โอ้ต้องเอ็กซเรย์
การใช้
ก็คือจะเดินไม่ได้เหรองั้นอะ สวัสดีครับ หลังจากที่ผมลงทุนใน ไอ คิว Option นะครับ ไปจากคลิปที่แล้วนะ ที่เราลงทุนในหุ้นกัน เดี๋ยววันนี้เรามาดูดีกว่าว่าเราเติบโตกำไรเท่าไหร่บ้างกี่เปอร์เซ็นต์นะ มาดูกันเลยครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูเลยนะ เราลงไปทั้งหมด ห้า ตัวนะครับ ตัวที่ได้เยอะที่สุดก็คือ Amazon บวกถึง หนึ่งร้อยหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลองมาเป็น Facebook บวก หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หุ้นของ Tesla นะครับ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Apple อีก สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือ Adidas อีก หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือส่วนใหญ่ก็คือตัวเฉลี่ยได้กำไรหมดเลยนะครับ ใครที่อยากจะเริ่มต้นลงทุนแบบนี้นะครับ สามารถเริ่มต้นลงทุนได้จากบัญชี demo ก่อนเลยนะครับ มีวิดีโอสอนว่าวิธีเล่นทำยังไงนะครับ ติดต่อได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ แล้วก็เป็นภาษาไทยด้วย คอย support ตลอดนะครับ ใครอยากเริ่มทำกำไรอย่างนี้นะครับ ไปทำกำไรกับ ไอ คิว Option ได้เลยครับ กดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Mister Oz ครับ วันนี้เรื่องด่วน เรื่องด่วนแล้ว
แม่กำลังจะพิการ
แม่ <laughs> ไม่ไหวแล้ว ออดอดแอดมาเป็นเดือนแล้ว ต้องพาแม่ไปหาหมอแล้วครับ วันนี้จะจะตรวจละเอียดเลยเปล่า
ตรวจละเอียดไม่รู้จะเจอกี่โรคเหมือนกัน
แม่รับรับไหวใช่ไหม เบาหวาน ความดัน
แม่ไม่ไอ้นี่
หลักๆ แม่ก็คือแม่เขาเดินไม่ค่อยไหวแล้วเดี๋ยวนี้เส้นพวกเส้นไม่ดี
แม่เป็นเส้นเลือดขอด แม่เป็นเส้นเลือดขอด
เส้นเลือดขอดมันร้ายแรงขนาดนี้เลย
มันจะทำให้ปวดแล้วคือเหมือนแบบปกติเส้นเลือดคนเราอ่ะมันก็จะช่วยในเรื่องของการไหลเวียนใช่ไหมถ้าแบบถ้าเลือดไปเลี้ยงดีนู่นนี่นั่นมันก็จะไม่เกิดเหน็บชานู่นนี่นั่นใช่
อืม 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 อ๋อพอขอดก็ไหลเวียนไม่ดี
แล้วพอขอดปุ๊บอะมันก็จะเกิดเป็นถ้าภาษาทางการแพทย์เขาเรียกว่า knot knot บริเวณเส้นเลือด
อืม
ทำให้เลือดไหล
เดี๋ยวนี้พาแม่ไปตรวจให้หมดเลยนะ ใช่ไหม ให้ละเอียดดูว่าเป็นอะไรบ้าง
ใช่ จะได้รักษาไปเลยทีเดียว
รักษาถูก ก็เดี๋ยว
ไปลุ้นกัน
ว่าแม่จะวีลแชร์เข้าหรือเปล่า <laughs> เพราะว่าเรื้อรังมานานแล้วใช่ไหม
แม่ทำงานหนักด้วยแม่ทำงานหนัก
อืม
เป็นนานแล้วแม่อดทนนะ
มาตั้งแต่ ตั้งแต่ไอ้นั่นน่ะตั้งแต่ที่สมัยไปขายของขายอะไรไปเดี๋ยวไปดูกัน
อืม ไป เรารีบไปโรงพยาบาลก่อนที่หมอจะปิด ไปครับ
สาธุขอให้หายขอให้หาย
เดี๋ยวติดตามชมแม่เป็นอะไรบ้าง ไป
A few moments later.
โก้ คนเยอะไหมดูสิ แม่เข้าไปในห้องเชือดนะครับ กังวลไหม น่าจะเป็นหลายโรคนะ
กังวลกลัวไอ้นี่แม่พูดไม่ค่อยรู้เรื่อง
<laughs> ไม่บอกเขาต้องมากินขนมปังทุกวันอ่ะ
อ้าวมึงแช่งแม่กู
ไม่ไม่ได้แช่งคนเรากินขนมปังทุกวันนะ
เอาเหรอเขาออกกำลังกายไงเอา
ออกกำลังกายอะไร
เอาฝรั่งเขากินขนมปังทุกวันเชี่ยสละละ
เราวะแกกินขนมปังหวานๆนะ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรแม่กูแข็งแกร่ง
เหรอ ใครออกกำลังกาย
แม่เขาไงก็เดินไปเดินมาเยอะไงเอออุ้มหลงอุ้มหลาน
อ๋อเหรอ อ๋อแค่นี้ก็ออกกำลังกายแล้วเหรออ๋อเสร็จแล้วเหรอ
เอาเสร็จแล้วเหรอ
ไวจัง
เอาเสร็จแล้วเหรอ แม่เป็นไรอ่ะ
ไวจัง
หมอจะไม่ใช่ยังไม่เสร็จ
หมอทำอะไร
หมอให้รอจะเอาไปเอ็กซเรย์
อ๋อ
กลัวว่าจะเป็นกระดูกทับเส้น
โอ้ ต้องเอ็กซเรย์ก็คือจะเดินไม่ได้เหรองั้นอ่ะ
การใช้
มันเป็นโรครุนแรงเนี่ย
ทำไมจะไปกระดูกทับเส้นประสาทได้ยังไง
หาวิธี ก็เมื่อกี้เภสัชก็บอกเหมือนกันถามนะเขาบอกว่าเอ๊ะมันจะเป็นกระดูกทับเส้นหรือเปล่า อาจจะไปทับปลายประสาทหรือว่าอะไร
อืม
สักอย่าง
ต้องไปเอ็กซเรย์ดูหมอหรือเปล่า
ฮะ
ไม่แม่ไปหาเภสัชก่อนมาหาหมอ
ไปหาเภสัชก่อน
อ๋อ
ว่า ต้อง
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะ บ๊ายบายแม่ <laughs>
ภาพจำยังชัดเจนเหมือนเดิมทุกอย่าง
อ่ะก็หลังจากไปตรวจมาแล้วนะครับเป็นไรแม่
เป็นอะไรก็
แม่เป็นกระดูก
ก็คืออาการเริ่มต้น
กระดูกสะโพกเสื่อมมันจะเป็นตามแบบตามอายุคนอ่ะก็ที่แม่เป็นเพราะว่าแม่น้ำหนักเยอะด้วยแล้ว
กระดูก
ก็ทำงานหนัก
แม่ก็ทำงานหนักช่วงก่อนที่จะมาทำ YouTube อะเนาะช่วงก่อนที่แม่จะแบบว่าออกออกจากงานมาทำอะเออเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะกระดูกทับเส้นประสาทด้วย
อืมอืม อันนั้นอาการเริ่มต้นแต่เป็นขั้นเริ่มต้น
ใช่ ใช่เป็นขั้นเริ่มต้นยังไม่ถึงกับต้องผ่าตัดอะไรคือตอนนี้สิ่งที่หมอต้องการก็คือแม่ต้องลดน้ำหนัก
อืม ก็พักผ่อน
ใช่พักผ่อนให้เยอะๆใช่
อย่าแบกของหนักห้ามเดิน
ไม่ใช่ห้ามเดิน
ห้ามเดินเยอะไง
ก็คือ ให้เดินให้เดินได้นั่นแหละแต่ว่าพอแบบพอรู้สึกชาขาอะไรเงี้ย
เขาบอกว่าไม่ให้
อืม
ก็คือให้นั่งพักแต่สิ่งสำคัญที่หมอต้องการก็คือลดน้ำหนักเข้าใจไหมลดน้ำหนักอะ
อืม เพราะงั้น วันนี้ไปซื้อขนมปัง
สิบกิโล
<laughs>
ลดน้ำหนักเออแล้วก็ช่วงเนี้ยคือแม่เขาจะเป็นเยอะใช่ไหมโยก็อยากให้แม่เขาแบบพักผ่อนไปเลยสองสามวันอะไรอย่างเงี้ยเออก็เดี๋ยวจะไปรับผู้ช่วยมาช่วยนะคะ
น้องน้องสาวแม่นั่นแหละ
ใช่ก็คือเดี๋ยวต่อไปจะมีน้าออนมาอยู่ด้วยคือน้าออนเนี่ยเป็นน้องสาวของแม่ที่จะมาช่วยทำงานบ้านแล้วก็ช่วยทำกับข้าวตอนนี้เด็กฝึกงานอ่ะก็มาอยู่ที่บ้านเยอะใช่ไหมสามคนอ่ะเนาะไม่ใช่เด็กฝึกงานหรอกพนักงานแล้วแหละเออกินเก่งมากเลย
อืม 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 ก็ต้องทำกับข้าวเพิ่มขึ้นไง
แล้วแม่ทำกับข้าวแบบไม่ไหวไม่ทันก็เดี๋ยวดังนั้นก็เลยต้องไปจ้างเรียกว่าจ้างนะมาช่วยในการทำ
อืม ไปไปชวนเขาก่อนเขาไม่รับโทรศัพท์ตอนนี้
มีคนโทรมาแล้ว
อ่ามาแล้วคุณรู้ไหมแม่คุณเป็นไร
แม่เป็นหนักนะแม่ไม่ได้เป็นเบานะ
เป็นไรเหรอ ฮะเป็นไรอ่ะ
แม่เป็นกระดูกสะโพกเสื่อมทับเส้นประสาท
หรอ
อันนี้เรื่องจริงนะกูไม่ได้แกล้งนะ
โอ้
ถ้าคุณไปช้ากว่านี้สองชั่วโมง
ทำไม
วีลแชร์เข้า
ใช่เหรอ
เออ
โอ้โห
นี่ไงดูดูดูสะงอกสะแงะแล้ว
แล้วใครใช้ให้แก่เนี่ย ฮะ ใครใช้ให้แก่ไม่มีใครสั่งให้เขาแก่เลยนะอยู่ๆเขาก็ไม่แก่เฉยเลย
<laughs> ไม่ไม่ไม่เป็นระยะเริ่มแรกยังไม่อันตราย
เหรอ
คือแม่
ที่โรงพยาบาลไหนเนี่ยตรวจดีป่ะเนี่ย
หมอเฉพาะทาง
ตรวจดีมาก
เหรอ
หมอเฉพาะทาง
เร็วมาก
เอาหมอฟันมาตรวจป่ะเฉพาะทางเนี่ย
<laughs>
หมอบอกว่าพักนี้ไม่ให้เดินเยอะ
แล้วไปทำอีท่าไหนอ่ะอายุ
อายุแล้วก็น้ำหนักเยอะหมอบอกให้
ไม่ให้เดิน
อ๋อ
ยกของเยอะ
ลดน้ำหนัก
มึงซื้อขนมปังให้แม่กินไอ้พวกชั่ว
<laughs> ใช่ใช่
พวกพวกพวกมึงเนี่ย
<laughs> อ๋อมึงกลายเป็นคนดีเข้าไปเลยตอนนี้
มึงทำให้แม่ตายผ่อนส่งพวกมึงเนี่ย
<laughs> ไอ้เยอะกลายเป็นคนชั่วทั้งนั้น
อีชั่วนี่แบบกูนี่ไม่เคยซื้ออะไรพ่อแม่แดก
มีแต่ด่าทำร้ายจิตใจฮะ
นี่ เออ
ช่างโชคร้ายลูกชายทำตัวแหลกเหลว
แม่ต้องห้ามยกของหนักช่วงนี้แล้วก็ห้ามทำงานหนัก
อ๋ออ๋อ
เดี๋ยวเยลจะเอาน้าออนมาช่วยแล้ว
ไปก่อน
เออก็ให้มาไม่มาซื้อรถเลย
ไอ้นี่ก่อน
ไม่ใช่นะ
เออก็คราวที่แล้วที่ยืมจะด่ามาก็น่าก็ไปล้างแล้วชอบว่ะชอบว่ะ
<laughs> ก็ถ้าเขายังไม่ยังน้ำหนักขึ้นอ่ะ
เออหมอบอกว่าสำคัญเลยเรื่องน้ำหนักเนี่ย
ไม่หายแน่
เหรอ
ต้องแบบต้องเอาลงให้ได้
ต้องให้แกตอมใจ
ก็
ด่าเยอะๆเดี๋ยวจะไม่กินข้าว
เออ ใช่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 
แล้วก็มีปัญหาอย่างหนึ่งอันนี้ต้องเปลี่ยนเป็นชักโครก
ชักโครกแบบนั่ง
ใช่
ใช่ใช่
ก็บอกให้ renovate
ต้องเปลี่ยนเลย
เขาทำกี่วันอ่ะ
ไม่มีคน ฮะประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์
เขาทำกี่วัน โอ้จริงเหรอทำนานขนาดนั้นเลยเหรอ
เปลี่ยนเปลี่ยนแค่นี่เฉยๆอะเปลี่ยนแค่ชักโครกเฉยๆอะ
ใช่ ก็มันก็จะมันก็จะเป็นชักโครกคอนโดนะถ้าอยู่ๆหรือตรงนั้นเราก็ตั้งอ่ะ
ใช่โคตรสูง
มันจะสูงเลยนะบ้านแม่ออนอ่ะ
ใช่
ขึ้นไปนั่งขี้เป็นวันลังเลยอ่ะ
ใช่ก็เท่ดีแล้วก็ไอ้นี่เป็นน้ำกด
เออ
เป็นน้ำกรดก็แสบตูดตายเลยเลย
ไม่ใช่กดน้ำ
กดน้ำแล้วก็ฉีด
อ๋อชักโครกอ่ะ
แบบไม่ต้องไม่ต้องตักน้ำราด
ตูด
ใช่มันก็ต้องอย่างนั้นชักโครก
อ่าอ่า
เออ
ใหญ่
ก็เอาแบบนี้ไปก่อนให้มันเร็วๆไงเพราะว่าเดี๋ยวบ้านมันก็เสร็จแล้วไง
โอ้ทำเป็นทิศเลยเหรอกูนึกว่าทำวันสองวัน
วันสองวันทำไม่ได้หรอกเพราะว่ามันต้องแยกตรงนั้นทิ้งแยกชักโครกเดิมทิ้ง
อืม อ๋อ อืม
มีอีกอย่างหนึ่งก็คือวางชักโครกทับชักโครกน่าจะได้นะ
อะไรวะน่ะ
วางชักโครกทับชักโครกเดิม
<laughs>
ชักโครกใหม่เหรอ
ให้ขี้มันวิ่งลงไปแทน
ห้องน้ำในบ้านเหรอ
แม่แม่แม่แกเป็นเยอะ
แม่เป็นกระดูกสะโพกเสื่อมทับเส้นประสาท
แม่ก็เลยเป็นโรคประสาท แม่ก็เลย
<laughs>
ที่ที่หน้าเครียดอย่างนี้ทั้งวันอ่ะ
ต่อไปนี้เป็นหน้าที่ของคุณแล้ว
ใช่ใช่แม่บอกว่าที่หน้าแม่เครียดเพราะปวด
ที่ต้องทำให้เขาตอมใจให้เขาลดน้ำหนักเป็นหน้าที่ของคุณนะ
โอ้ตามใจ ใช่ใช่ใช่
ฝากไว้ด้วย
ดีเดี๋ยวจัดให้
<laughs>
Two thousand years later.
โอเคครับสุดท้ายก็สรุปว่าแม่เยลเป็นโรคเอ่อ
ประสาท
<laughs> ไม่ใช่
เหรอไม่ใช่ก็จะพูดไงว่าประสาทเสื่อม
ไม่ใช่ ประสาทเสื่อม ประสาทเอวเสื่อม
ใช่ใช่
โรคประสาทนั้นโรคจิตไม่เกี่ยวกันเป็นโรคประสาทเอวเสื่อมซึ่งก็เป็นจุดเริ่มต้นของโรคหมอนทองอะไรนะ
อืมอืม ชะนีค่ะ
<laughs> ไม่ใช่หมอนรองกระดูกเสื่อมทับเส้นประสาทใช่ไหมอันเดียวกันเปล่า
อ่ะ ก็กระดูกสะโพกเสื่อมแล้วก็มันมีบางส่วนทับปลายประสาท
อ๋อ
ชา
นั่นแหละอันตรายนะครับทุกคนโรคนี้ใช่ไหมอัมพาตพิการได้
สำหรับคนที่เขาเรียกว่าสูงอายุส่วนใหญ่ก็จะเกิดกัน
เออ จะเป็นโรคนี้ใช่ไหม
ใช่
อันตรายใครมีพ่อแม่อาการเริ่มขาชาแขนชาเริ่มเดินไม่ค่อยไหวพาไปตรวจนะครับก่อนที่จะวีลแชร์เข้านะครับอันนี้ดีที่ว่าพาไปตรวจนะไม่งั้นแม่ได้นั่งวีลแชร์แน่
อืม เพิ่งเป็น แรกเริ่มไม่ต้องห่วงจ้า
แรกเริ่มนะแต่ว่าถ้ายังไม่เลิกกินขนมปังขนมหวานนี่
มึงตัวดีเลยมึงตัวดีเลย
<laughs> เออชอบแหย่แม่เขาตลกดิ
ซื้อขนมหวานมา
ไม่วันนี้แม่เขาซื้อเองขนมชั้นอะไรไม่เกี่ยวล่าสุดหมอบอกให้แม่ลดน้ำหนักถ้าลดได้จะดีมากผ่านตลาดแม่ก็บอกเดี๋ยวแม่กินขนมชั้น
อืม ขนมชั้นเสร็จแล้วก็
<laughs> กิน ไม่กินชั้นเดียวแล้วนะกินสองชั้น
อ่าสองชั้น <laughs> จะผ่านขนมชั้นเสร็จก็บ่นเนาะไม่ได้แม่อ่าโอเคโอเคโอเคเอาตามใจอ่ะ
ซื้อขนมชั้นให้สองอัน
กินกินแค่นี้พอนะวันนี้อ่าสักพักเดินผ่านร้านสายไหม
อืม อยากกินสายไหมน่ากินเนาะ
กินน่ากินนะ
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้อยากกินไม่ได้บอกว่าอยากกินนะบอกโอ๊ยน่ากินเนาะ <laughs> เยอะไม่ให้กิน
เออ เยี่ยมมากเลยอะ
ปกติผมกับเยลชอบซื้อของหวานขนมปังมาให้แม่กินไงอย่างนี้ก็ไม่ซื้อแล้วเพราะว่าเดี๋ยวน้ำหนักเยอะนี่อันตรายนะครับทุกคนดูแลพ่อแม่ด้วยนะครับถ้ามีอาการนี้พาไปตรวจพาไปรักษานะ
ก่อนที่
เขาเรียกอะไรก่อนจะสาย
ญาติผู้ใหญ่ของคุณจะเป็นโรคประสาท
<laughs> โรคประสาทไม่เกี่ยวตอนนี้แม่ก็เริ่มให้แม่ทำงานลดลง
แม่ก็เริ่มจะนั่งวีลแชร์แล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ให้แม่
แม่ฝันมาตั้งแต่สาวๆนั่งกินนอนกิน
อยาก นอนกินสบายเลยมึงคราวนี้
เรียบร้อย
<laughs> แม่ก็จะทำงานลดลงแล้วเพราะว่าจะให้มีคนมาช่วยแม่ทำแล้วเป็นญาติกันนะครับนาออนน้องสาวแม่มาช่วยดูแลเด็กเลี้ยงเด็กล้างจานทำงานบ้านพวกนี้
เด็กก็จะให้ปู่เลี้ยงไปก็ไม่ได้สนใจใช่
นะ กูเลี้ยง <laughs>
มิยูกับโยชิพอสักพักหนึ่งก็กงเหล้ากับกูอ่า
กงเล่ากูได้ถอดตัวทัน
อ่าเรียบร้อย
<laughs> นะครับก็สุดท้ายก็รู้แล้วว่าแม่เป็นไรนี่อาการของแม่ที่เป็นนั่นนะแต่ถ้าวันนี้เจาะเลือดเจอไหมเบาหวานเจอไหมถ้าเจาะเลือด
คาดว่า เราเลยเราเลยเลือกที่ไม่เจาะ
<laughs> กินนั่น ไม่ได้เจาะเลือด
อืมเพราะว่าถ้าเจาะแล้วเดี๋ยวมันเจอไงเราก็เลยไม่เจาะ
อืมมีอีกคนต้องพาไปตรวจ
ใคร
พ่อ
พ่อตรวจเลย
เช็ค
ไม่พ่อพ่อเสื่อม
<laughs> ไม่เสื่อมไม่เสื่อมนอนเล่นยังหำโดอยู่เลยวันนั้นอ่ะ
เอ้า จังไรอะมึงเนี่ย
<laughs> วันนี้เราไปก่อนนะครับก็เป็นเป็น vlog เล็กน้อยๆนะครับเหตุการณ์นะแต่ว่าชีวิตประจำวันนี้เขาเกิดขึ้น
ก็เดี๋ยวจะอัปเดตเรื่อยๆว่าเราจะซื้อเป็นแบบวีลแชร์รุ่นไหนดีอะไรเงี้ยเราจะอัปเดตเรื่อยๆอ่า
ไม่น่าแต่ไม่น่าเป็นไร แนะนำเข้ามาวีแชร์วีแชร์เข้าแม่ได้ไหม
เข้าได้
<laughs> เข้าทำเหี้ยอะไรยังเดินได้อยู่
แม่เดินได้นะปกติโยเออ
เออ นั่นแหละครับก็
ก็แซวๆกันไป
แซวเล่นไม่น่าเป็นไรลูกหลานช่วยกันดูแลเยอะแยะครับวันนี้ลาไปก่อนครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะลาไปก่อนครับสวัสดีครับ